สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า เตือน ระวังข่าวช็อก อาจารย์พรหมยาน เปิดคำทำนายดวงเมืองปี 2566 รายการสารพันมู สัปดาห์นี้ ยังอยู่ต่อกับบ๊วยเชษฐวุฒิผู้ดำเนินรายการ และอาจารย์พรหมยาน รัตนญาณพิโมก หมอดูชื่อดังที่เคยทำนายในเรื่องของการเกิดโควิด -19 จนเป็นที่รู้จักที่มาเล่าถึงความศรัทธา ความเชื่อที่มีต่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยได้ผ่านบททดสอบต่างๆ จนมีวันนี้และได้ใช้ชื่อเรียกตัวเองที่ว่าอาจารย์พรหมยาน และยังได้เล่าถึงเคสลูกศิษย์ที่เป็นเรื่องราวอัศจรรย์ที่ทำให้อาจารย์พรหมยานถึงกับประทับใจ นอกจากนี้ยังได้ทำนายดวงเมืองไทย โดยใช้ศาสตร์ของไพ่พรหมยานตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 ถึงเดือนมีนาคม 2566 เตือนระวังข่าวช็อก ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง และการสูญเสียครั้งใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น สามารถติดตามได้ที่รายการสารพันมู ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบ มีเรื่องอะไรที่ต้องวิตกบ้าง หมอปลายได้กล่าวว่าปีนี้เรื่องหลักๆ คือเรื่องของการเสียชีวิตทางบันเทิง ทางการเมือง สิ่งที่ไม่ควรพูดและสิ่งที่ควรจะบอกให้ทุกคนระวังไว้ เรื่องของประชาชนปากท้องจะต้องระวังการกู้หนี้ยืมสิน ใช้ไม่หมด เรื่องนี้จะทำให้คนฆ่าตัวตาย คิดสั้น เราจะเห็นข่าวเยอะมาก เรื่องคลั่ง ฆาตกรรมเยอะมาก น่าจะมากกว่า 3-5 เคสใหญ่ๆ เป็นหน้าที่หลักของนักข่าวและตำรวจ เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าเกิดจากอะไร รู้สึกผิดหวัง กับสิ่งที่หวังเอาไว้ ผู้ใหญ่ที่เราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ด้วยผู้ใหญ่คนนั้นทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง เศรษฐกิจมันแย่ เลยทำให้เกิดคนเสียชีวิตมากขึ้น ส่วนใหญ่เสียชีวิตจากการจบชีวิตเอง เรื่องของการโดนหลอก เรื่องของการลงทุนจะมาเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เสียเงินเยอะ เสียหายหลายพันล้าน จากคนที่มีชื่อเสียง อยากให้ระวังเยอะๆ อยู่อย่างระมัดระวังตัว อย่าไว้ใจใคร การลงทุนไม่ง่ายอย่างแต่ก่อน ไม่มีอะไรได้มาฟรี ต้องทำมาหากินด้วยตัวเอง ใครที่จะขยายเต็มที่ เพราะคิดว่าการท่องเที่ยวกลับมาแล้วให้ลดสเกลลง สมมุติว่าคิดว่าจะขยาย 100% ให้เหลือสัก 20-30% พอ แล้วค่อยๆโต แล้วจะปลอดภัย คนไทยต้องดูแลตัวเองในปีนี้ ความคืบหน้า เช็คดวงวันเกิด ครึ่งปีแรก อาจารย์โอเล่ทำนายดวงตามวันเกิด ครึ่งปีแรก 2566 มีทั้งเรื่องที่ปังและต้องระวัง เข้าสู่ช่วงต้นปี 2566 ดวงชะตาของแต่ละคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เผยคำทำนายตามวันเกิดช่วงครึ่งปีแรก 2566 ผ่านทางรายการก้องซด พชร์มู ดวงแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องติดตาม มีทั้งเรื่องที่ปังและเรื่องที่ต้องระวัง คนเกิดวันอาทิตย์ คนธาตุไฟจะรุ่งเรือง เป็นปีทองเรื่องการงานของคนวันอาทิตย์ หยิบจับอะไรให้รีบทำในช่วงมีนาคมพฤษภาคม แต่อย่าเพิ่งทำในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ต้องพกหยกเสริมชะตาให้คนวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนธาตุดิน จะได้โอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องของการงาน ไม่ทันตั้งตัว ได้มาแบบฟลุกๆ ต้องเตรียมตัวอย่าประมาทในเรื่องของการงาน หลังจากเรื่องงานตกต่ำมา2 ปี ตอนนี้ต้องตั้งรับ คนเกิดวันอังคาร เป็นปีทอง เรื่องของการงานดี แต่เสียในเรื่องของความรัก เพราะคนเกิดวันอังคาร เป็นคนทำงานหนัก ทำแต่งาน ไม่มีเวลาให้กับคู่ครอง ไม่มีเวลาใส่ใจกัน คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธกลางวัน จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเป็นคนคิดสิ่งใดจะพูดสิ่งนั้น ระวังการมีปากเสียง จะพูดจาตรงเกินไปจนคนเข้าใจผิดได้ คนเกิดวันพุธกลางคืน ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจะเป็นคนรู้จักพูด ซึ่งกลับกันเลย จะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาติดต่อ คนเกิดวันพฤหัสบดีต้องระวังในเรื่องของโรคภัย ต้องพักสมอง พักกาย เพราะเป็นปีแห่งโรคภัย ถ้าความคิดป่วยก็จะทำให้ร่างกายป่วยไปด้วย คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังในเรื่องของหนี้สินการใช้จ่าย เพราะสิ้นเปลืองตั้งแต่ปี 2565 มารายจ่ายเยอะ ติดลบเยอะ มา ซื้อของมาเก็บตุน แต่ไม่ได้ใช้ในปี 2566 จะต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน คนเกิดวันเสาร์ เป็นปีที่ดี ปีหนึ่ง จะสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ ลึกลับ มูเตลู จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นในปี 2565 ทุกยากมาพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ เซนส์จะแรงมากขึ้น ความคืบหน้า ย้อนคำทำนายภิกษุณีปาย ขนลุก โยงเหตุกราดยิงหนองบัวลำพู ทำไมใจร้ายขนาดนี้ จากกรณีที่ 10 ตำรวจเอกปัญญาคำราบ อายุ 34 ปี อดีตตำรวจซึ่งติดยาเสพติดจนถูกให้ออกจากราชการ ก่อเหตุกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง ในอบต.นากลาง อำเภออุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ต่อมาได้ขับรถหลบหนีและกลับไปที่บ้าน เผารถก่อนยิงลูกเมียและยิงตัวเองตายภายในบ้าน โดยมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้รวม 38 ราย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งเมื่อลองย้อนกลับไปดูจะพบว่าหมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปายเคยทำนายดวงเมืองไทยในครึ่งปีหลังปี 2565 ตอนหนึ่งไว้ว่า สิ่งที่ท่านยมยังบอกยังเตือนอยู่ ยังเป็นเรื่องของไฟแล้วก็น้ำจะเป็นน้ำสีเข้มที่มาแบบตั้งตัวไม่ทัน ช่วงปีหลังจะเป็นช่วงกลียุคแบบเต็มรูปแบบ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าเกลียด หลายคนเจอแล้วได้ยินข่าวแล้ว ก็จะรู้สึกผิดหวัง ต้องทำใจ ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด หลังจากมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้ว ก็ยังมีเหตุฆาตกรรม สยองขวัญ มีแต่การฆ่ากันด้วยอารมณ์เละเทะไปหมด เรื่องของความโมโหก็เยอะ รอบนี้มันจะกลายเป็นแบบทำไมมันใจร้ายขนาดนี้ เรื่องแค่นี้เองเหรอ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้เลยไหม ความคืบหน้าล่าสุด 5 เรื่องผวา รับปี 2566 จากคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ 4 ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนอง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตค่อนข้างมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เปิดคำทำนาย หมอลักษณ์ 1 มีนาคม 2566 จับตาดาวย้าย ดวงเมืองพ้นเคราะห์ ดาวยกย้ายครั้งใหญ่ ปี 2566 ดวงเมืองประเทศไทยที่หลายคนมักจะอกสั่นขวัญแขวน เวลาฟังเรื่องดวงเมืองที่ส่วนใหญ่คำทำนายมักจะไม่ค่อยดี แต่หมอลักษณ์ราชสีห์ ดูดวงเมืองผ่านรายการไทยรัฐทอล์กพูดแบบนี้ที่เดียวกลับสวนกระแสให้เตรียมตัวเลิกป่วยใจหลังดาวย้ายครั้งใหญ่ 1 มีนาคมนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดและให้เตรียมตัวเปลี่ยนไปกับอะไรใหม่ๆและทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราปฏิบัตินั่นเอง ประเด็นที่สำคัญ มฤตยูทับเมืองโควิด return ปี 2566 ดวงเมืองไทยจะดีมากสำหรับคนรู้เลิกป่วยใจฟันธงมันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไปคนไทยจะอยู่กันยังไงและไม่ใช่ว่าพูดแค่ว่าดีแต่มันเกิดจากดาว4ดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ 84 ปีดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองที่อยู่ราศีเมษ อยู่ครั้งหนึ่ง 7 ปีและโคจรมาทุก 84 ปี มฤตยูที่ทับดวงโลกและดวงเมืองจะมี 4 คำเกิดขึ้นตามนิยามของสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรก็คือ 1. Change เปลี่ยนแปลงอย่าติดกับอะไรเก่าๆ เคยมีผลประโยชน์เก่าๆต้องเปลี่ยนไปตามยุคเปลี่ยนรูปแบบการค้าเรียนรู้อะไรใหม่ๆ 2. Innovation นวัตกรรมต้องเรียนรู้ เรียนรู้ไม่เป็นก็หาคนมีความสามารถมาช่วยบริหาร 3. Idealist มีความคิดแปลกใหม่รู้มากเห็นมากฟังมากใครเขาทำอะไรกันบ้าง 4. Freedom อิสระเสรีไม่ใช่จิตยึดติดกับเรื่องนี้คนเราต้องเปลี่ยนไปตามเวลาตามอายุ อย่าเป็นเหมือนไดโนเสาร์ที่ตกยุครอบนี้มฤตยูโคจรทับดวงเมืองปี 2559 จะสิ้นสุดในวันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูที่ทับดวงเมืองดวงโลกจะไปแล้วไปลับไม่กลับมาแล้วจ้า อย่างในช่วงสิ้นปีอาจารย์ลักษณ์จะจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแต่ปี 2566 อาจารย์ไม่จัดเพราะอาจารย์กลัวโควิดระบาด ในเชิงประปรายในช่วงรอยต่อของมฤตยูย้อนมามันจะก่อให้เกิดการระบาดของเชื้อโรคดังนั้นจึงต้องระมัดระวังตัวแต่ย้ำอีกครั้งว่าวันที่ 8 มีนาคม 2566 มฤตยูก็ไปแล้ว